เมนูขาหมูหมั่นโถ By ครัวเพลิดเพลิน Coffee ชาบูหมูกระทะบนดอยช้างจ้า เป็นขาหมูตุ๋นสูตรยูนานนะคะ ทานรับทานคู่กันกับหมั่นโถ เนี่ย ว้าว ว้าว หอมเชียวค่ะ มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดด้วย ปึ๊บ อืม ว้าว ขาหมูสูตรยูนานจ้า ขาหมูตุ๋น เราได้ขาหมูมาสองท่อน อันนี้เป็นขาหน้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย สะเด็ดน้ำแล้วเนาะ อ่ะ มาดูวัตถุดิบเครื่องปรุง อันดับแรกนี่ก่อน รากผักชี เท่าไหร่ก็ได้ เยอะๆ ยิ่งดียิ่งหอมเนาะคะ ก็จะมีกระเทียมจีนทุบพอบุบๆ ค่ะ เตรียมไว้ หอมแดง หัวหอมแดงนี่เป็นหัวหอมเล็กนะคะ ไม่ใช่หัวหอมแขก เป็นหัวหอมเล็กจะหอมมาก ขิงซอยจ้ะ นี่ ขิงแก่ขิงหนุ่มแล้วแต่ชอบ แล้วก็แล้วแต่ปริมาณที่จะใส่ ทีนี้มันก็จะมีไอตัวนี้ ผงกระวานดำ ผงกระวานดำก็คือ อ่า ช็อกโก มันจะเป็นหนึ่งในสมุนไพรจีนที่ใช้ตุ๋นเครื่องยาจีน เราทำการคั่วแล้วก็บดหยาบไว้นะ ผงกระวานดำหรือช็อกโก บางคนเรียกช็อกโกมิ อ่ะ ตัวนี้ค่ะ หอมมาก คั่วแล้วบดก็จะหอม อันนี้คือป่วยกั๊กนะคะ ตัวป่วยกั๊กนี่ก็คือ อ่า เป็นเครื่องทำพะโล้ เป็นเครื่องตุ๋นยาจีน ป่วยกั๊ก สุดท้าย อันนี้คือ ฮาวาเจียว ก็คือเม็ดหม่าล่า เราจะเลือกฮาวาเจียวสีเขียวนะคะ จะมีความหอม ความเผ็ดร้อน อ่า ขาหมูยูนานจะมีฤทธิ์เผ็ดร้อน กลมกล่อม อ่า ออกแนวเค็มไม่หวานนะคะ ก็จะมีเกลือ ผงปรุงรส แล้วก็ ซอสปรุงรสฝาเขียว เนี่ย แล้วเนี่ยอันนี้คือซีอิ๊วดำค่ะ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยทุกสิ่งอย่าง เราก็เริ่มลงมือกันทำได้เลย เราผสมน้ำเปล่ากับซีอิ๊วดำนะคะ อ่า เอามือคนดูสิคะ คนแหละ อ่า ต่อไปก็นำ ผงกระวานดำหรือว่าช็อกโก้ที่เราช็อกโกมิเฉาโกมิกระวานดำช็อกโก เรียกได้หลายอย่างเลย คั่วแล้วบดแล้วเราก็ลงไปเป็นหยาบๆนะคะ เอาผสมลงไป ผสมลงไปให้มันหอม อ่า แล้วแต่ชอบเลย อ่ะ เสร็จละ คนค่ะ ขาหมู หยิบขาหมูเลย เอาลงไปชุบ ไปชุบเลยทั้งสองขาเลยจ้ะ ชุบเลยนะ ให้ชุบให้หมดเลย โอเค พอชุบกับซีอิ๊วดำแล้วก็ผงกระวานดำแล้ว สีสันเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีออกเหลืองสวยเชียวค่ะ มันเริ่มน้ำมันเริ่มร้อนแล้วจ้า มาเลยลงไปทอดเบาๆ อ่า อีกขาหนึ่งใส่เข้าไปเลย เป็นไฟกลางนะคะ ทอดให้หนังพอสุกค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทอดก๋วยกั๊กที่เราเตรียมไว้ค่ะ ทอดพอให้หอม แน่ ไม่ต้องนานนะคะ แป๊บเดียวให้ก๋วยกั๊กออกมีน้ำมันออกแล้วหอมๆ คนด้วยค่ะ อ้าว พอแล้ว ปิดแก๊สเลย ทอดเสร็จแล้ว อุ้ยสีสันน่าทานมาก หนังพอสุกนะคะ พองตัวนิดนึง แล้วก็ก๋วยกั๊ก เราก็ทอดเสร็จแล้วค่ะ ไปตุ๋นกันได้เลย นำขาหมูที่เราทอดเรียบร้อยลงหม้อได้เลยจ้า เราจะทำการตุ๋นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ เอามีเครื่องปรุงอะไรใส่เข้าไปเลย รากผักชีมาเลยจ้า รากผักชีลงไป กระเทียม หัวหอม ขิง ก๋วยกั๊กที่ทอดแล้ว ปึ๊บ แล้วก็เกลือ เกลือ ไปเลยหมดเลยค่ะ ผงปรุงรส ซอสตุ๋นฝาเขียว เทไปหมดเลย ลงไปเลย โอเค แล้วตอนนี้เรามี อ่า ฮาวาเจียวเม็ดหม่าล่า เดี๋ยวเราเพิ่งค่อยใส่ เอาใส่มาครึ่งนึงก่อน ครึ่งเดียว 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 พอละ โอเค ทำการตุ๋นแบบนี้ไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า อ่า หน้าตาเป็นยังไง เครื่องปรุงหรือว่า อ่า พวกตุ๋นยาจีนเราใส่เข้าไปก่อน แล้วเราค่อยมาชิมรสชาติแล้วก็ปรุงเพิ่มได้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อีก สาม ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเจอกัน สาม ชั่วโมงผ่านไป ว้าว โอ้โห กลิ่นหอมมากเลย เอามาดูซิ ลองตักดูซิ ว้าว โอ้โห ขาหมูเราสวยมากเลย สีสัน สวยเชียวค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อนิ่มๆ อื้อหือ ได้ที่เลย พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า เรียบร้อย ขาหมูสูตรยูนาน ตุ๋น สาม ชั่วโมงค่ะ ว้าว น่าทานมาก ว้าว เดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะ พร้อมกันกับ มันโถมันโถ